ที่นี่เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติพื้นฐานที่คู่ควรไหนเราแสดงให้ดูซิว่ามีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
ความสามารถของหนูก็คือการตีลังกาจ้ะ ที่จริงต้องใส่พื้นที่หลายก็หนีแต่ว่าหนูแอบเกรงใจคุณผู้หญิงแล้วก็ คุณผู้ชายจ้ะ
มารยาทอะ
จ้ะ
รู้ไหมมารยาท
คุณผู้หญิงบ่ต้องห่วงเลยจ้ะตอนหนูอยู่ป .สี่ หนูได้รางวัลชนะเลิศมารยาทไทยค่ะ แมน
ทนความกดดันได้ไหมคะ
หนูอยากแสดงเห็นว่าคนอย่างหนูและก็ศีรษะของหนูสามารถรับแรงกดดันได้
โอ้โห โอ้โห
รักสัตว์ไหม
เป็นคนฮักสัตว์จ้ะอีพ่ออีแม่เป็นผ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจ้ะ
เออพูดชัดๆได้ไหมเมื่อกี้